ปาโท อ่าบ่ได้เข้ามาใกล้มาทัดเป็นเวลาหล่นนานพี่น้องเอ้ย เอ่อกับ เฮือนซานของทาง อ้ายพัดเนาะโอ้โธ่เป็นหลังคงหลังคาตึงเยิง ดินรอนตอนหญ้าเอาเข้า เรียบร้อยบาดนี้พี่น้องเอ้ยเป็นโค้ง ออกเบี้ย ออกใบเรียบร้อยเนาะ ปาโธ่พี่น้องเอ้ยนี่ อ่ามานำหลังแม่น้องมวย เป็นโค้งเป็นห้างก่อนอีกเนาะพี่น้องเอ้ย เอา มาพบพ่อกับอาจารย์อยู่พี่เด้อบัดนี้พี่น้องเอ้ยหลังจากอ่าเต้นรำทำเพลง อ่ากินดอง น้องลำพรเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยอ่าตัดภาพมาทางพี่บัดที่นี่เนาะเอา กับทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องเนาะหมู่เพื่อนกันเบิดสู่คู่สู่คนเด้อพี่น้องเด้อเจ็บตาพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ อ่าสิว เป็นสิวอยู่คิ้วจองลงตาอยู่โตดโทษอยู่หลายคู่หลายคนก็สิว่าโอ้ย เสียเงินหลายซื้อรถใหม่ <laughs> เอ่อให้บ่เนาะว่าซั่นพี่น้องเอ้ยเนาะบ่แม่นพี่น้องเอ้ยตา มันตูบเนาะเป็นสิวในตานี่พี่น้องเอ้ยบีบออกเรียบร้อยแล้วอ่าสิวอุดตัน ว่าจันก็เลยตาตูบในนิดนึงพี่น้องเอ้ยเนาะเอ้า หันหน้าหันตามาทางนี้บัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะมานำเสนอตัวอยู่เฮือนของอ้ายพัดเนาะถือว่าเป็นเคสที่ว่าล้นนานเติบพอสมควร อ่า พี่ดินดอนตอนหญ้าดินซุ่มซุ่มเย็นบัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะฝนตกมื้อก่อนนี่แหละตามเบิ่งเนาะโทรหาทางเจ้าของเฮือนก็บ่เห็นมาพี่น้องเอ้ย อ่าสิแม่นเรายากเวียกยากงานอยู่พุ่นแหละหมู่เก่าแล้วพุ่นเนาะพี่น้องเนาะ เอาคือบ่จันมามื้อนี้พี่น้องเห็นมา เบิ่งตัวจริงซะก่อน พอดีมีงบเนาะทางเมตู้ใจดีพี่น้องเอ้ยอ่ามอบหมายทางบ่จันเป็นสะพานบุญให้ มาเบิ่งใส่ประตูประต่างนี่แล้วพี่น้องเอ้ยเนาะมันต้องใส่จักบงจักบง ปองเยี่ยมบกจักบง กั้นห้องจักห้องพี่น้องเอ้ยคือได้ยินทางเบาเสียง ทางไอ้พัดเว้าในคลิปของเบาเสียงเนาะเพียงเนาะอ่าสิกั้นเป็นสามห้องว่าซั่นห้องพระห้องหนึ่งห้องนอน ห้องลูกว่าซั่นนะพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าประตูใหญ่ทะลุออกประตูห้องครัว อ่าก็น่าสิประเมินได้อยู่พี่น้องเอ้ยหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด ปาโถสิบกว่าบงพี่น้องเอ้ยรวม เบิดแล้วเนาะ อ่ากะสิลองเบิ่งพี่น้องเอ้ยจักสิพอบ่พอหรือว่าสิเหลือจังใด เดี๋ยวว่าจันนำมาให้มื้อหน้าก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ เอา มามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะว่าจันก็ อยากเข้ามาถาม ทางอ้ายพัดเนาะอ่าเพราะว่ามีคลิปปริศนาพี่น้องเอ้ยมีผู้ใหญ่หลายคู่หลายคนเพิ่นจักเอาคลิปนี้มาแต่ใส่พี่น้องเอ้ยเนาะเป็นคลิปปราศัยของทางครอบครัวของอ้ายพัดแน่เนาะแล้วก็เอื้อหลาก็มีมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยคือสิมีหลายคู่หลายคนอยู่ได้ยินเสียงแซวๆกันเนาะอ่าแบบว่าเรื่องที่พวกเพิ่นสนทนากันน่ะอ่าแบบว่าบ่พอใจกับทีมงานสายบุญอ่าบางคนว่าซั่นซะพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเพิ่นได้แบบว่าบนในในคลิปปริศนาแหละอ่าบ่ฮู้ว่าไผส่งมาให้พี่น้องเอ้ยบ่จันก็ได้เนาะอ่าก็จักสิว่าจังใดพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาเป็นสายบุญก็แล้วกันพี่น้องเอ้ยบ่ยึดบ่ถือในคำเว้าของคลิปนี้ก็แล้วกันเนาะให้มันผ่านๆไปพี่น้องเอ้ยอ่าทุกๆคนย่อมมีอ่าขี้พื้นเนาะอ่าเว้าง่ายๆพี่น้องเอ้ยว่าภาษาบ้านเฮา <laughs> ย่อมแบบว่านินทาลับหลังกันอยู่แล้วเนาะอ่าทุกๆคนมันต้องมีพี่น้องเอ้ยอ่าบ่ว่าอ่านินทาเรื่องดีเรื่องชั่วมีเบิดพี่น้องเนาะอ่าแต่ว่าเฮายึดมั่นในสายบุญด้วยกันพี่น้องเอ้ยเนาะอ่ามื้อนี้บ่จันกะตั้งมุกตั้งใจเข้ามาแจ้งข่าวดีอ้ายเพิ่นแต่ว่าเพิ่นบ่รับสายเนาะพี่น้องเนาะก็บ่เป็นหยังมื้อหน้ามื้อในสิแก้มาให้เลยเนาะพี่น้องเอ้ยเอาขอบคุญขอบคุณทางเมตู้ใจดีพี่น้องเอ้ยเนาะที่มอบหมายให้บ่จันมาเป็นสะพานบุญให้ในมื้อนี้เนาะมาแล้วก็เฮ็ดเจเวลมีจีรีอยู่พี่น้องเอ้ยมีแต่เฮือนของผู้แหละอ่าน้องมีน้องไม้ปาโทมืดอื้อคือทางนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะเอาผ่านไปพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่ขอเว้าแล้วกันเรื่องนี้พี่น้องเอ้ยอ่าอยากถามเพิ่นอยู่ว่าเพิ่นเว้าคนใดมื้อนั้นพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าเว้าถึงหน่วยงานใดแน่ว่าซั่นซะเนาะเอาผ่านแล้วผ่านไปพี่น้องเอ้ยเนาะไปไปเบิ่งไปชมเพื่อนของน้องมีน้องไม้แล้วก็ผู้คือเห็นกุ๊กกุ๊กโก้อยู่ที่ไม้ของน้องหมูบ่พี่น้องเอ้ยป้าทางพระอาจารย์จากฝั่งไทยเดินทางมาซื้อให้เลยผู้กุ๊กกุ๊กโก้อยู่ทางปุ๊พี่น้องเอ้ยเป็นหมู่บ้านสายบุญแห่งที่สองมองแล้วนี่ห้อยเนาะเอ่อสิในเป็นในเมืองกว่าพวกเฮาอีกเด้พี่น้องเอ้ยนี่เนาะอ่าดึงมาเบิดเลยมาโฮมมาโฮมกันอยู่นี่เลยพี่น้องเอ้ยแซวแซวอยู่นี่เนาะมาพี่น้องเอ้ยมากันมื้อนี้มีทางมาบุญสารวัตรพี่น้องเอ้ยเนาะ
สบายดีพี่น้องเอ้ย
เอ่อสีสลึมสลืออยู่อาการเป็นยังไงเดี๋ยวนี้เฮ้ย
โอ้ยข้อยนอนบ่อิ่มเนาะตื่นเป็นเป็นเคยพี่น้องไปซอยงานแต่งของสาวลำพร
<laughs> เออ อ่ะ อืม
เนาะครับผมก็บ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งดอกเพราะว่าเฮ็ดแต่กิน
หับ หับหน้าที่
หาหน้าที่เป็นเคย
ป้าหัน
เป็นพ่อครัว
อ่าล้มงัว
ล้มงัวพี่น้องบ่ล้มหากบ่ล้มนำเพิ่นดอกเพิ่นอ่า
เอ่อซอย <laughs> เพิ่นขามาแล้ว
ร้อยแล้วว่าบุญกาซอยชิ้นเนาะ
เออ อืมแผนกซอย
หรือว่าผัดเป็นลาบแผนกซอยพี่น้องเอ้ย
โอ
ตั้งแต่ตีสามจนฮอดแปดโมงครึ่งตอนเช้า
้โธ่ ป๊าดโธ่
ตื่นเตรียมเช้ากลับบ้านไปอาบน้ำมาเสิร์ฟต่ออีกพี่น้องเอ้ยเป็นแขกพร้อมบาดนี้
อ่า เออ โดย
อ่า
ก็เลยง่วงง่วงเหงาๆหน่อยนึง
ง่วงเหงาแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
อ๋อ
พอดีโอ้ยว่าสิอัดคลิปพี่น้องเบิ่งนำกันอยู่เนาะ
<laughs>
แฟนของสารพรก็เป็นคน
แขวงสาละวัน
สาละวันคือกันพี่น้องเอ้ยบ้านใกล้เฮือนเคียง
บ้านใกล้กันว่าซั่นพี่น้องเอ้ย
โอ้ยบ้านแปะกันเลย
อื
แต่ว่าบ่ฮู้จักกันพี่น้องเอ้ยเพราะว่าต่างคนก็ต่างไปเฮ็ดเวียกเนาะ
ม โดย อ่าเวียกเฮ็ดงานไผมัน
ไผลาว เพราะว่าแฟนสารพรก็บ่ค่อยได้อยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเพิ่นไปคือกัน
อืม
ก็เลยบ่ค่อยรู้จักกันหั้นนะเนาะ
อ้าวโอเค
มื้อหน้าสิอัดคลิปให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยเนาะ
โดยโดยโดยไปพี่น้องเอ้ยไปทักไปทายเบิ่งผู้แหละเข้ามาแล้วก็บ่พบบ่พ้อทางอ้ายพัดพี่น้องเอ้ยอ้ายพัดเพิ่นบ่มาซ้ำเนาะอ่าบ่เป็นหยังเฮาพอสิเดาออกอยู่พี่น้องเอ้ยว่ามันต้องใส่จักวงจักวงมื้อนี้เนาะมื้อนี้ก็พาครอบครัวออกมาเลยพี่น้องเอ้ยขี่อ่ารถใหม่เนาะออกมาหาเจิมอยู่วัดอยู่ว่าก่อนใส่อ่าเต้าวินเนอร์เพิ่นก็มามื้อนี้
โดยสบายดีเด้อ
ตาใส่ม่องๆอยู่พี่น้องเอ้ย
สบายดีป้าลุง
ดูด
สบายดี
ดูดแต่นิ้วเนาะโอ้ยดูดแต่นิ้วมืออันนี้พี่น้องเอ้ย
น้องนิวสบายดีป่ะลุงล่ะ
<laughs> สบายดีน้องนิ้วเพิ่นก็มามื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ
เราเป็นความกันพี่น้องเอ้ย
อ่าใส่ใส่ใส่อ่าเอาน้ำเข้าไปให้ไอ้สร้างเพิ่นก่อนเนาะโอ้ยพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่ามาเยี่ยมมาชมเบิ่งเฮือนหลังแรกแหกมานก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะของทีมงานสร้างเอสร้างรถพี่น้องเอ้ยเนาะเพิ่นก็ปาดโตตั้งแต่เฮือนเอ้ยตุกมานี่ถือว่างานต่อเนื่องมาเรื่อยๆเนาะโอ้ใส่เจ้าของบ้านเพิ่นบ่ทางนี้เนาะ <laughs> สบายดีน้องน้องหยังเด้ลืมชื่อแหละบาดนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> บ่สลืมสลือหากระตื้นโอ้ยบ่แม่นไปอันซอยดองเขาอันหลายคนบ่จักอันนี้บ่อีหล่ะอืมมานอนเผาสร้างบ่ <laughs> บ่แม่นมาคุ้มสร้างมานอนเผาสร้างอันนี้พี่น้องเอ้ยเนาะเว้าหยอกเด้อนี่ล่ะเด้อเนาะสบายดีเด้อทั้งสองคนเด้อเนาะคนใดน้องมีน้องไม้นี่ฮะ
มีน้องน้องเมย์
อ่า
มีน้องเมย์
อันนี้น้องมีอันนี้
น้องไม้
อ่าน้องไม้เนาะโอ้ยเบิ่งคนหนึ่งก็แล้วคนหนึ่งเลยพี่น้องเอ้ยเนาะใช้อันแม่เจ้าบ่ได้มาบ่มื้อนี้
บ่
บ่เห็นมื้อนี้เนาะข้อยเห็นเราเซินคือนุกเอ็นนี่อยู่อ่างานแต่งสาวลำพรพู้คือสิบ่ได้มาหรอกมื้อนี้อ่าเจิดให้คนนุกเอ็นเราเฮ็ดป้าเต้นลำวงเออคือสิหน้ามื้ออื่นพุ่นแหละแต่เบิ่งเด้อ
โด
<laughs> เอาหยังสู้เพิ่นกินแล้วสร้างมื้อนี้
ย แกงหน่อไม้ แกงเห็ด ตำบัก
อืม
หุ่ง แล้วก็
อืม
หมก
หมกฮวกบ่บ่แม่นเนาะ เออคือหลายอย่างหลายแนวแท้เบิดแล้วบ่อยากเด้เนาะ
โดย เบิดแล้ว
เบิดแล้ว แล้วซาดสบาดนี่พี่น้องเอ้ย คำผู้ได้เมือนี่เนาะ เห็นบ่
โดย
อืม โดยกะว่าสิขึ้นมือได้อีหล่ะ
เราก็บ่รู้คือกัน
ถ้าแล้วพุ่นแหละเนาะ
โดย
อืม <laughs> เป็นหยัง <laughs> คือเขินคืออายแท้บัดนี้พี่น้องเอ้ยเนาะอืมบ่ได้สัมภาษณ์น้องเพิ่น เอ่อน่าจะเป็นเทื่อที่สองนี่แหละเนาะขออนุญาตเข้าไปเบิ่งเฮือนเบิ่งซ่านนี่เด้อขอเอาแบบเอาแผนเพิ่นแน่เนาะน่าสิเฮ็ดแบบนี้บ่จักให้อันน่ะอ้ายพัดเพิ่นนี่เนาะ
โดย
โอ้โดยโดยโดยเอานั่งแนมเฮือนงามซะก่อนซะเนาะได้แต่แยงก่อนซะพี่น้องเอ้ย <laughs> เออได้แต่แยง อ่าเดี๋ยวบ่ลนบ่นานดอกพี่น้องอาจจะได้ขึ้น อยู่แล้วว่าซั่นเนาะ มาทางนี้ ตัดภาพมาสบายดีเด้อเนาะโอ้ผู้กำลังขูดกำลังเคลียร์กันอยู่ เอ่อได้อยู่บ่เลขมานอยู่บ่มื้อนี้
บ่ได้ดอก
บ่ได้ดอก <laughs> เออออกเดี๋ยวบ่ ออกหยัง มานกันอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ย
ออกแล้ว
เอ่อจักโมงเลยเลขเลขไทย
ออกก็ได้ ออกแล้ว
ออกแล้วบ่
ออก แปดเจ็ด
เฮ้อ แม่นดีบ่นี่
แม่งดีแล้ว
แม่นนี่เลขกัน หมู
โอ้เลขทะเบียนรถเก่าค่อยได้อันนั้น
อ่า
เนาะ
ได้พี่น้อง
ไอ้ ถึกอยู่เด้พี่น้องถึกมันร่ำรวยกันอยู่บ่เนาะ
เป็นกันอยู่บ่เนาะ
<laughs> เออ
เรียนนังตัวใหม่นะ
ตัวใหม่ ตัวใหม่ยังบ่ทันมาอยู่ป้าย เนาะ เออแต่ว่า เจ็ดสี่เนาะ
เจ็ดแปดเนาะ
ออกเจ็ดแปดบ่
อ่า
อ๋อออกเลขทะเบียนเก่าค่อยเลยได้นี่
เจ็ดแปดเจ็ดแปดดิ
โอ้พี่น้องเอ้ย
ข้างบนสามตัวน่ะ
คือบ่จับบ่
เจ็ดหกสองหก
โอ้สองหก
เลข
เลขนางยาคู
รางวัลที่หนึ่งน่ะเก้าเก้า เจ็ดหกสองหก
ไป พี่น้องเอ้ย
เลขล่างเจ็ดแปดพี่น้องสองตัว
ออกเลขทะเบียนเก่ารถบ่จันเนาะ ตายตายตายพี่น้องเอ้ย
เลขหน้า
โอ้สร้างเจ้าคนเด้สร้าง
ห้าคน
เอ่อซื้อเลขบ่ถูกซ้ำบาดนี้มีแต่เอาน้ำฮ้อนนี่แหละมาให้ <laughs> นึกว่าสิเอาน้ำเย็นแต่เปลี่ยนใจแล้วเอาน้ำฮ้อนบาดนี้โดย
ฮ้อนเนาะเนาะ
เออเอาน้ำฮ้อนได้บ่ได้มีเย็นได้มื้อนี้ เนาะเออเอาเอาน้ำมาให้พี่น้องเอ้ยเอาน้ำเอาน้ำ
ดื่มน้ำก่อน
เออ <laughs> จะคนก็ให้สร้าง อ๋อกั้นห้องจังห้องเด้เฮือนเรานี่เนาะ เฮือนเพิ่นเพิ่น
สองห้องเดิมเนาะ
สองห้อง อืมขออนุญาตเข้าไปเบิ่งนี่เด้อ เนาะเข้าไปเบิ่งทางในนี่พี่น้องเย็นซุ่มอยู่บ่เนาะ ฮึบ ฮึบอืม โอ้รวดเร็วว่องไวพี่น้องเอ้ยเสียงกล้องหึ่นหึ่นโอ้ สองห้อง เออเห็นนี่เป็นห้องโถงห้องรับแขกอันนี้อันนี้ห้องนอนสองห้อง
ห้องพัก
หนึ่งสองห้องนอน
หนึ่งห้องพัก
หนึ่งห้องน้ำอ่านี่ห้องครัวโอ้งามอยู่ได้แบบนี้พี่น้องเลยเข้าท่า
หนึ่งห้องครัว เนาะ
เนาะจบอยู่ในที่เดียวเลยสองห้องนอนหนึ่งห้องน้ำหนึ่งห้องครัวทะลุออกข้างนอกก็ได้พี่น้องเลยเออเอาถือว่าแบบแบบเออถือว่า
อันนี้แหละที่ว่าของเพื่อนน้องใบบุญกัน
อื
ที่เอาแบบนี้แหละ
มจะเอาแบบนี้บ่
แม่นว่าขนาดก็ซ้ำกันเลย
อ่าน้องน้องพรบ่
น้องพร
เอ
แบบนี้แหละ
อ งามเนาะแบบนี้เนาะคักคักพี่น้องเอ้ย
แบบนี้นะ
คักคักได้กับงบกับสิบบานปลาย
วันปลาย
เอ่อแบบประหยัดประหยัดนี่พี่น้องเอ้ยถือว่านี่ก็บ่บ่ประหยัดปานใดได้พี่น้องเอ้ยเนาะลัก
รักเต็ม
นักอยู่ได้ข่อยว่าถ้าแล้วคือว่าบ่นี่มันลัก สองสาม แสนบาทผู้ได้นี่เนาะ
พูดแหละ
เออ
พูดแหละ
เพราะว่าเราเล่าสร้างเราหกเจ็ดหมื่นแหละ
เออ
ก่อสร้างหกเจ็ดหมื่น
เฉพาะช่างนี่บ่
ประมาณ
อันทั้งเบิดทั้งหลังนี่เท่าไหร่ไอ้ช่างรวมรวม
ประมาณอยู่เจ็ดหมื่นปลายแหละ
ประมาณ เจ็ดหมื่น กว่าเนาะเก็บส่งเก็บสีเก็บหยังเนาะอ้าโธ่พี่น้องเอ้ยถ้าจะเฮ็ดเฮือนแบบนี้ต้องใช้เงินประมาณสองหรือว่าสามแสนเนาะลักพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> อ้าโธ่เอาซะพี่น้องเอ้ยก็ดีมกดีใจนำน้องมีน้องไม้เนาะได้ทั้งที่ได้ทั้งเฮือนงามโอ้ยงามอีหลีเด้พี่น้องเอ้ยโมเมนต์ว่าเว้าเอาได้เนาะได้สีมือสร้างอ่ารถสร้างเอเพิ่นซ้ำพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้นี่เพิ่นเฮ็ดมงเอาขี่รถขึ้นบ่นี่
แม่นไปเฮ็ดจอดได้
เออนึกว่าเฮ็ดหมักตะลูดเวลาฝนตกนะ <laughs> โมเมนต์บ่ <laughs> เออเฮ็ดเอาบันไดขึ้นสั้นกิ่งดิ่งแท้นี่เนาะมันสิบ่งายหลังบ่
เนื้อที่ก็จ่อๆเนาะ
เงื้อที่ก็จ้อเลยพี่น้องเอ้ยโอ้มันพอดีบ่งมงไหลเลยบ่อันนี้ก็ติดมงไหลน้ำเลยเนาะเออได้อยู่ดอกเนาะคอยขึ้นคอยลงเอาพี่น้องเอ้ย <laughs> แก้ไขแก้ไขเอาอืมงามงามงามเฮือนหลังนี้กับพี่น้องเอ้ยเป็นอีกเฮือนหนึ่งหลังเนาะอ่าทางเอื้อยบุญบ้านเฮาเพิ่นรับหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นพี่น้องเอ้ยทางนี้ก็ถือว่าเกือบทั้งหลังเนาะงามหลายก็ประมาณอีกจักมื้อจักวันเด้อ้ายสิแล้วเฮือนหลังนี้
ก็มื้ออื่นก็ถือว่าโบกแล้วแล้วมื้ออื่น
เอออันที่ของเรานี่แม่นเบิดเลยบ่นี่
โดยแม่นเบิด
โอ้พี่น้องเอ้ย
แต่ว่าเป็นสองตอน
สองสองตอนเลยเนาะอันนี้บัดน้องน้องมีเพิ่นเนาะมีเงินมีคำสร้างอีกหลังหนึงก็ได้เนาะ
แม่น
นี่ของน้องไม้น้องมีน้องไม้ <laughs> เออแต่ว่าเพิ่นเฮ็ดหัวบันไดปีนไปพุ่นเนาะอืมเอากะงามไปอีกแบบพี่น้องเอ้ย <laughs> อ่า อ่ะเนาะโอเคสะอ้ายเนาะ
โดย
งานหลายอยู่บ่ช่วงนี้
ครับผมมีอยู่
เฮือนอ้ายพัดนี่ก็แม่นอ้ายอยู่บ่
ตอนนั้นก็ว่าแม่ว่าว่าแหละ ผู้ที่มันคาเวียกเลยให้บ่เสียงบอกให้ทีมงานพอตามมาก่อ
โอ้ สิให้มอบให้ทางทีมงานพ่อตาเพิ่นเนาะ
โดย
มันบ่ทวงบ่ทันเนาะ
บ่ทันเด้
<laughs> เอองานงานหลายพี่น้องเอ้ยแล้วเฮ็ดงามโพด ต้องเฮ็ดขี้ลายแม่บาดนี่เฮ็ดมายุ่มมาย่อยเฮ็ดแบบว่าแตกตีกไป
เดี๋ยวเขาบ่จ้างเนาะ เอาเพิ่นบ่จ้างพุ่นเนาะ
เออเอาไป <laughs> เว้าไปเรื่อยๆเลยพี่น้องเอ้ยเนาะเออถือว่าเนียบเลยทางอ้ายเพิ่นเฮ็ดเนาะว่องไวอีกแล้วก็ เฮ็ดให้หลายผู้หลายคนจับจองตอนนี้เนาะโอ้ดีใจนำอ้ายเนาะมีงานมีงาน ป้อนงานตลอดพี่น้องเอ้ยก็ถือว่า อ่าดีใจนำเนาะโอ้นั่นทีมพ่อตาเพิ่นบ่มาเลยหั่นพี่น้องเอ้ย
คือสิแม่
เอ อ เดี๋ยว พอดีแล้วจะไปถามเพิ่นก่อนต้องใส่จัก ปองจักปองปองเยี่ยมเนาะ อ่าเดี๋ยวไปทักถามเพิ่นก่อนไปก่อนเด้อสะอ้ายเด้อ
โดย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 สบายดี
เด้ออยู่ดีมีแฮงเนาะสู้ๆพี่น้องเอ้ยมามื้อนี้ก็บ่มีน้ำเย็นซ้ำเอาน้ำร้อนมาให้พี่น้องเอ้ย <laughs> เออบ่ถึกเลขเนาะ ถึกเลขพุ่นแหละจังสิกินน้ำเย็นเด้อ อ่ะเนาะ ตัดภาพมาทางพี่บัดที่นี่พี่น้องเอ้ยเนาะเดี๋ยวเห็นขมิมขมิมอยู่ อ่า สองคนเพิ่นก้มๆเงยๆกันอยู่พี่น้องเอ้ย
แนมเห็นแต่ไกลคือตัวน้อย
เนาะอ่าตั้งแต่ทาง อ่า พระอาจารย์ทางไทยเพิ่นมามอบหมาย ซื้อที่ซื้อทางให้พี่น้องเอ้ยเนาะอาจารย์ก็ยังบ่ได้มาร่วมยินดี นำน้องเพิ่นจักเทื่อเลยได้พี่น้องเอ้ยน้องหมูเนาะ ปาโธ่ เออเพิ่นกำลังสิเฮ็ดไปสั่งเด้นี่ขุดกระมุมกันอยู่ <laughs> สบายดีเนาะอ่า
เสียดคอก
ก็เฮ็ดคอก
<laughs> โดย
สิเฮ็ดคอกอันน้ำก๊อกนี่บ่
โดย แบบนั้นเลย
อ
แต่ว่าอันนี้มันืมีหลังคาเนี่ย
ม เออกันแดดกันฝนไว้
โดย
คือแข็งแท้ดินเนาะ เอาน้ำแช่ไว้บ่นี่
โดย
เออพี่น้องเอ้ย ปาโธ่ เออมาแต่เฮิงเติบแล้วบ่นี่
มาแต่สามโมงเนาะ
อืมลูกได้ใส่ไว้ใส่
เมียนนำสาวฝน
อยากแต่กระเป๋าไว้
เอาเมียนน้ำเอ้ยพล <laughs> เอาเมียนเอาเอาเมียนเอาอย่างนี้คือคือเอาเก็บเสื้อเก็บชาเก็บเสื้อเก็บแพรไว้แท้เนาะเอาเมียนว่าซะ <laughs> ฝาก
เอาเมียนใช่ได้มา
ฝากไว้น้ำเอ้ยผลเนาะน้ำน้องผลเพิ่นอืม โดยโดยพี่น้องเอ้ยอันนี้บ่มงที่ทางเจ้าน่ะ โอ้โอ้โอ้
เอาดี
อันนี้บ่ มานี่แม่นบ่เลยบ่
โดย
ว้ากวางหอมสำได้นี่น้องหมู
ทางหลังหาสิบแปด ทางหน้าสิบสี่
อ๋อแบบ
ทางข้างหาสามสิบ
โอ้แบบว่าเว้าง่ายๆนี่มันบ่ได้บ่ได้มณฑลเนาะ
ๆยาวนี่สามสิบนะ
เอ่อบ่ได้บ่ได้เป็นสี่เหลี่ยมมณฑลเนาะ
โดย
เอ่อเบอร์ทางหลัง หอมเข้าทางหน้า เออก็ถือว่าบ่หอมได้พี่น้องเอ้ย
กว้างเติบ
มันก็กว้างเนาะโอ้ งามอยู่ขอบหมู่บ่ของเจ้า
โดย
อ่าอยู่ถูกอยู่ขอบไปที่ข่อยข่อยข่อยย่านได้ข่อยได้ <laughs> ข่อยมักทั้งกลางพี่น้องเอ้ย <laughs> เออบ่เป็นหยังเนาะมันต่อตามไปนี่สิเป็นเฮือนเบิดนี่แถวนี้พี่น้องเอ้ย
โดย
แล้วก็สิมานอนนั่นเห็นป่ะ
อื
แล้วสิมานอนเฝ้าเครื่องเล่าแล้วว่ะ
ม เอออันใช้จากบอลของลุงน้อย
ห้องน้อยนี่บ่ฮู้เด้อ
อู้บ่อนมีตูบอันเด้บ่อนลักกระแดนี่
อยู่ไสเนาะรักกะเลยบาดนี้ <laughs> เอออยู่พุ่นบ่ทางทางมาพุ่นบ่
มองมีเตียงอันน่ะบ่ โดยนี่มองนี่ออกไปนี่เดี๋ยวเป็นเตียงนี่เตียง
โดย
เอ
ตั้งโคโลอยู่มั้ง
อโอเค ว้าโต
ของสาวฝนนี่อยู่นั่นบ่กองไม้มองนั่นบ่
บ่กองไม้เด้
เออ บ่พุ่นบ่ โยแสดงว่ามาร่วมกันบ่เลยซะนี่เนาะ
หมู่บ้านมากระทัน
ว้าโตหมู่บ้านหมากกะทันนี่แม่นอยู่พี่เบิดเลย
มาพี่มันเลย
เป็นเออเติดมิตรใช่ม้อยอยู่พุ่นจังน้อยเนาะ
แม่น
อ่าดีใจนำเด้อ เนาะ
โดย
เออ คักแล้วพี่น้องเอ้ยเอามาก็บ่มีหยังมาฝากเอา อันเกลือแร่มาฝากมื้อนี้เนาะ
เออขอบใจหลาย
เออพอทดแทน
เหือแห้งเนาะ
อ่า เหือพี่น้องเอ้ย เอาเอาเอามื้อใดสิได้สิย้ายกันมาปลุกตู้ปลุกฐานอยู่นอนอยู่พี่นี่
แล้วมีหัวพุ่นล่ะ
เอ่อหัวแค่แล้วสำเร็จก่อนเนาะ
โดย
ยังบ่มีรถแก่แล้วเพิ่นว่า
อืม
ยังบ่มีรถแก่เพราะว่าหัวน่ะตัดมาแล้ว
เออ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 
ยังบ่มีรถแก่มา
แต่แกอีกอย่างก็ไม้ไผ่นำ
โดย
ลำสิบห้าพันผู้ว่าจังเลย
ไม้ไผ่เห็นบ่
แม่นบ่แม่นลำส่ำนี้ได้สิบห้าพัน
อื ม ลำน้อยๆติ
อันอันนั้นลำใหญ่สิบห้าพันอันนี้มันน้อยๆนึงอันนี้
เอ้ เจ้าเจ้าเจ้า เอาพี่น้องค่อยเป็นค่อยไปเนาะอย่างน้อยก็มีน้ำเนาะน้องละ พอได้สะสางร่างกายเวลาเมื่อย เอ่อพอได้ปลูกผักปลูกหญ้าหา หัวสิงไข่เด้อมาปลูกไว้ก่อนเด้อพอได้บ่จันสีมาลักเอาต้มใส่ไก่ <laughs> เออ เออเอาดีมกดีใจน้ำพี่น้องได้ที่ได้ที่ได้ทางเป็นของตัวเองบ่ต้องดิ้นรนเรื่องที่บัดนี้เนาะมีแต่ดิ้นรนหาเรื่องซื้อข้าวซื้อน้ำให้ลูกก็พอ เนาะอย่างบ่มีแท้ๆก็ปลุกตู้ปลุกฐานพอดีซ้ำอองกระปูมาอยู่นี่ก็ได้แหละเนาะ
แล้วว่า แล้วก็สลาว่าว่า คันว่าเลยอ้อมหัวแล้วมันเลยสิเอาตูบแล้วมาอยู่นี้
อ๋อ
เราสิมาเอาตูบแล้วฮะ
กระตูบเรานั่นสิเอามาพี่
โดย
อ๋อพี่น้องไง เอ่อทางพระอาจารย์เพิ่นซื้อให้โดนเติบแล้วบ่นี่
แต่โดนแล้ว
อ๋อ
ได้
แต่ก็ถามในจากเดือนแล้ว
<laughs>
ได้ประมาณเดือนหนึ่ง
แต่แต่
ได้ประมาณเป็นสิเข้าเดือนเนี่ยเนาะ
แต่ประมาณเดือนนึง
โดย
เออดีใจพี่น้องเลยเนาะ <laughs> เอาคุดคุดคุดซะเอ้ยล่ะ เนาะอยากสีแบบว่ามันอยากแข็งๆแน่เนาะ เอ้ย
กำลังดินที่ต้มอยู่
<laughs> ดินขี้ตมโยว่าซั่นพี่น้องเอ้ยโอ้เอ้ยล่ะเพิ่นนี่เนาะเห็นทุกงานพี่น้องเอ้ย
หน้าดำเลย
เล่นพุ่นเล่นพี่เนาะไปทุกหม่องทุกบ่อน
หน้า จะฮู้บ่เด็กน้อยถามเมื่อกี้จะเป็นแม่แล้วบ่ <laughs> ป้าเขาเฒ่าขนาดนั้นเลยบ่
อื ม เอ่อหุ่นเดียวกันเลยเนาะทรงเดียวกันกับ
โดย
เอ่อไส้เดียวกันแล้วแหละพี่น้องเอ้ยเอา <laughs> เอ่อเอาสู้ๆเด้อเอ้ยล่ะเด้อ
โดยขอบใจหลาย
เอ อพี่น้องเอ้ยคนขยันเนาะ
โดย
เอ่อซอยกันซอยกัน เอ่อที่พื้นที่โตพี่น้องเอ้ยเนาะเอามือป้าก่อนเด้อสบายดี
โดยเดินทางปลอดภัยสบายดีเด้อ
โดยเอาสบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะเห็นเอ่อขมุมขมุมอยู่นึกว่าไผพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งเนาะเป็นซอง ไส้เพิ่นอยู่นี่ อืมเอาเอาเอาได้ทีได้ทางเป็นของตัวเองดีมุกดีใจน้ำหลายๆเนาะ อ่ะสำหรับมื้อนี้ว่าจันกะสิเข้ามาแจ้งข่าวดีทางไอ้พัดเพิ่นแต่ว่า บ่ เห็นพี่น้องเอ้ยบ่รับสายซ้ำเนาะก็เอ้าคือสิ
เราเมื่อบ้าน
อ่าเพิ่นเมื่อบ้านบ่
โดยคือว่าบ่สิเมื่อบ้านว่ะ
เออ เพราะว่าอยากมาถามเรื่อง เพิ่นสิใส่ประตูนี่นะเนาะเพิ่นสิเอาจักห้องจักห้อง อ่าพอดีมีทางแม่ตู้ใจดีเพิ่นฝาก
เพิ่นเมื่อบ้าน
มาให้เนาะ
ได้ยินเพิ่นว่าเพิ่นเมื่อบ้านว่ะ
เออ <laughs> เอาเอาเอาสะพี่น้องไงจังใดก็ อ่าขอบบุญขอบคุณนาง ทางเมตู้ใจดีเนาะอยู่ทางต่างประเทศพี่น้องไงอ่าถึงสิ เป็นได้ใดก็เพิ่นอยากสดอยากช่วยว่าซั่นพี่น้องเนาะว่าจันก็ เป็นสะพานบุญให้ก็ดีใจพี่น้องไงทางว่าจันก็ได้เนาะเอาขอบบุญขอบคุณหลายๆเนาะ เอาไปก่อนมื้อหน้ามื้อไหนสิคนมาให้เด้อมื้อนี้เมื่อแล้วพี่น้อง <laughs>